หนีเหาหนีเหา
มันเป็นคนจีนเหรอวะ
<laughs> เหนียว เหนียว
เรียกที่เท่าไหร่ เรียกที่เท่าไหร่วะ
First, you have to destroy the checkpoint gate.
28ดิมกินได้กินได้โห
Then destroy both of the
พลาดแล้วไม่ได้เอาตัวทำ objective มาเลยเนี่ย
ไม่ได้เอามาเหมือนกัน
มันคือตัวอะไรวะ
ไอ้ตองไงเอามา
ตัวอะไรอ่ะ
ฮะ
โตมึงอะ พ็อกซี่อะ
เออ proxy อะทำ objective
มันเป็นยังไงบ้าง objective
มัน
วางระเบิดเร็ว
วางระเบิดเร็วซ่อมเร็ว ทุกอย่างเร็วหมดอะ ระวังระเบิด
First blood สิเฮียช่วยด้วย โอ้โห ไม่มีใครบู๊ไปกับสองเมื่อกี้เลยไม่งั้นได้วางแล้ว
แม่งเจอไง
วางแล้ว
วางไม่ได้นี่หว่า ใช่ไหมน่ะ
ไม่ได้
โอ้ วางช้า ตัวแม่งวางช้าใช่ไหม
อืม มาวางดิเร็ว
แป๊บกำลังนี่อยู่เมื่อกี้เพิ่งยิงตรงวางระเบิดฐานเรา
อุ้ย
โอ้ยกำลังจะวางได้เลย
แป๊บหนึ่ง
โอ้โห
เดี๋ยวเล่นสไนใช่ไหม มีปะไม่มีเนาะ
โอ้แต่ท็อกซี่แม่งวิ่งช้าน่าเบื่อว่ะ
เฮ้ย เร็ว ช้ายังไงวะ พ็อกซี่นี่โคตรเร็วเลยนะ
ไม่มันช้ากว่าพวกแบบอาร์ตี้อะไรเงี้ย
เฮ้ยพ็อกซี่เร็วกว่าดิ No no โหวต no โหวต no กำลังเช็ค steam อยู่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องมี สละหรอก
เอาเหรอ
เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลังแฟนทอมมา
ตัวเยอะอะวางไม่ได้
โอ้ shit ควันหาย
วางไม่ได้เลยอ่ะแม่งเยอะไป เออเฮ้ยได้สองตัวเลยว่ะ เฮียเฮียอะไรเฮียอะไร
โอ้ shit เหลือหนึ่ง
พี่เน่งเล่นตัวอะไร
โอ้ย ไม่โดนเลย แครกเกอร์ดีกว่า
กลัวไม่สามารถไปวางได้เลย บอก
มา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  เดี๋ยวพาไป นี่
มีคนโดนโม่ระเบิดตรงนั้นอีกเหรอวะ
What?
พาไป
โอ้สไนมันดักว่ะ เฮ้ย ไปวางเลยไปวางเลย สองสอง
เออ
อยู่ไหน
กำลังเดินออกจากฐาน ทันไหมไอ้เหี้ย โอ้โห
ตายหมดแล้วอ่ะ โอ้ย เฮ้ยเฮีย สัตว์ วางวาง
วางไม่ทันแล้ว
วางเลยวางเลยวางเลย ทันวางอะทัน
ก็เดินไม่ทันเนี่ยใครวางไม่ดี
เหรอ เฮีย ยิงช่วยไม่ได้จริง แม่งมา5 ตัว
Mission failed. Bloody rubbish, you lot are.
เย่ 12-9อ่ะ
โอ้ Holy shit
เทนยัดเทนยัด
<laughs> เอาจริงเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวได้เก็บตังค์ซื้อ พ็อกซี่
โหดพ็อกซี่อ่ะ
โหลดเอาโหลดเอาซื้อโหลดเอามันไม่มี
โหลดเอาไม่ต้องซื้อดิ ก็ผสมเอา
อ้าว ผสมยังไงอ่ะ
Trade up อะ
เลือก trade up อ่ะ มันขึ้นมัน trade ขึ้นไปได้เรื่อย
แต่มันสุ่ม
ๆใช่
ทำไม่เป็น
เดี๋ยวก็เป็นลองดิโอ้
เดี๋ยวเราจบค่อยเข้าไปบอกมันต้องทำหน้าเมนู
เมื่อวานกูลองแล้ว ตอนเย็นอ่ะ
เฮ้ยเฮียกูอยู่คนเดียว
โชคดี
ตอนเย็นแม่งมีไอ้นี่ไงไอ้นั่นอ่ะที่มึงบอกอ่ะ
ไปไหนอะ อีเวนต์อะนะ
เออ
อ๋อรอมีเมื่อวานเย็นเหรอไม่รู้
เออ เฮ้ยเมื่อวาน หรือเปล่าวะ หรือวันไหนวะไอ้เหี้ย เริ่มงงอะ
Don't let them destroy the track
อ๋อ
แต่แม่งตอนเย็นอะเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนเนี่ยแหละ
switch.
อ๋อ
Stop them from blowing over the blocker carriage.
สบายเลย
They grab the data.
ถ้าไม่ใช่โกหรือซิลเวอร์ลดไปใบหนึ่ง
ใช่ อ้าว defense ว่ะ
Don't let them plant C4 on the objective.
แต่กำลังทำงานเลย เฮ้ยใจเย็นดิ
มันไปฝั่งซ้ายสามตัวสี่ตัวห้าตัว
You said there.
First blood โอ้โห
เออปัด
กู First blood
โอ้โหจอนนี่อีกแล้ว
เยอะ
แม่งยิงพี่แตงไม่ค่อยได้เลย หรือตัวพี่แตงมันหนาวะ
ไม่หนา110เอง
<laughs> คุ้มกูคุ้มนี้ โอ้ยห่า
โอ้โหไม่มี medic เยอะ
โอ้ย
ตรงไหน
ซ้ายขึ้นมา มีทันเดอร์ด้วย ทันเดอร์กับเฮีย
เฮ้ยข้างบน
นั่นแหละไอ้นั่นแหละ ทันเดอร์คิระเออ
คีร่า
เฮ้ยคีระเคยเจอคัพเค้ก เอ้ยยิงเพื่อนกูไอ้สัตว์
เอาเมื่อกี้ยิงข้างหลังกูอะมองไม่เห็น
เออ ยิงให้เมื่อกี้นี่
ด้วย
ข้างล่างเนี้ยข้างล่างเนี้ยมี
ทีมเหี้ยเข้าใจพี่หนึ่งเลยสัตว์ทีมกูทำเหี้ยอะไรได้บ้าง
เออ
ใช่ปะล่ะ
แล้วมึงจะเข้าใจ
เฮียอย่าออกไปตรงนั้นอะแม่งเถื่อนสัตว์อะโคตรเยอะ
โอ้โอ้
แม่งโคตรเยอะตรงนั้นอะ
เฮ้ยเบสวิกเตอร์สตาร์ดิวอ่ะ
เออ ดาวสวน
เนยชีส นี่ อืมโดนยิงหลัง
อืมมีคนอ้อมไป
เดี๋ยว เอ้ยเนยชีสโดนป้อมกู
ไอ้เหี้ย
โดนป้อมปืนเนี่ย อุ้ย อีกแล้ว ไอ้ชีส
น่า ทำไม ทำไมเจอแต่ไอ้ตองวะ
เอ้าเฮีย
เจอกูอีกแล้ว
เออ
C4 defused.
เหมือนเล่นกันอยู่สองคน
เฮ้ยชีส ไอ้สัส นี่หวดแม่งสักที เฮียเฮีย โอ้ยขาขาด
อ้าวของกู
ขาขาด
โอ้จะคะแนนอะไรไว้เนี่ย
โอ้ยหลายด้านเกิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนโดนป้อมยิง เฮ้ยแม่งวางเปล่า
ยัง
โอ้
สองมาแล้ว
สัตว์ไม่ล้มวะเนยชีส อะไรแม่งเยอะมาก
เออ ไม่น่ากันได้อันเนี้ย
โอ้ยโอ้ยไอ้ตองตายด้วยอะ โอ้ยเหี้ย
ทำเหี้ยอะไรกันได้เนี่ยพวกมึงเนี่ยฮะ แม่งวางระเบิดไว้ไงแล้วแม่งมีคนเดินชน
เออ แล้วทำไมตอนมันยิงมันยิงกูวะมันไม่ยิงมึงวะ สู้กันอยู่สองคน ยิงกู
โคตรโคตรมั่ว
เอ้าเฮ้ย
ไอ้ตองแม่งวางอีกแล้ว
เอ้ย จบว่ะอันนี้จบ
ตายทั้งทีมด้วยเหี้ย
อ้าว connection to server lost ฮัลโหล
เออ
connection to server lost ป่ะ
ไม่นะ
อ้าว เหรอ
โอ้ โอ้ทดเวลาอะไรอย่างงี้
เหมือนเน็ตจะหลุด
อ้าว เน็ตมึงหลุดแล้วแหละห้องยังอยู่
แต่เข้า Google ไม่ได้นะ
เฮ้ย โอ้ overtime ว่ะ
เออ
Don't let them plant C4 on the objective.
โหดปะล่ะ กูทำคนเดียวนะคนเดียวเลยเนี่ยทั้งเกมเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
อารมณ์ที่หนึ่งแม่งมาเต็มเลยกูเนี่ย
เออ รู้ดิรู้แล้วดิ
ห่วยเลย ทำเหี้ยอะไรกัน อืมแสกหน้ากูเลย โอ้โห
เฮ้อ โดดมาคว่ำ เฮีย
ฮัลโหล ได้ยินปะ
เออ
เออเข้าอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวรีคอม
เอ เฮ้ย เฮียแม่งโดดยิงไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮียสไนแม่งเฮียมาก เฮ้ย นี่ไง
The objective. Don't let them defuse it.
เฮีย
โดยดี
โอ้โห เฮียไม่มีใครช่วยยิง
ดีแล้ว
เออ
C4.
เฮ้ย
C4 on the floor. Don't let them defuse it.
โอ้ยสัตว์ตัวลอย ระเบิด เฮ้ยเรียบร้อยเฮ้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 ย ไอ้เหี้ย ทำไมไม่มีใครยิงให้วะ โอ้โห โอ้โหแล้วแม่งไม่มากันเว้ย โคตรเหี้ยไม่มีคนยิงให้ ได้อยู่แล้ว โอ้แม่ง
อย่าพี่เหน่งมาโดนกูยิง
โอ้ ไม่มีใครช่วยเลยเห็นปะ แม่ง โคตรเหี้ย
เหมือนแล้วเหมือนต่องเล่นแล้วต่องต้องแบบเอาตัวเองให้ได้อะ ไม่มีใครช่วยสักคนเลย อุ้ย
โอ้โหมีคนโดนป้อมยิง
We have the objective.
แม่งเหี้ยจริง คิดถึงช็อตเมื่อกี้แล้ว
<laughs> หัวร้อนดิ